สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เลย
สติกเกอร์สติกเกอร์ไปติดพ่อหน่อยเร็ว อ่ะ
ติดสติกเกอร์อ้อมเฮี้ยนเหรอพี่น้อง วันนี้เขามีพ่อมีแม่นะครับ
ซอสจีน เป็นซอสจีนไปเลย
วันนี้เขามีพ่อมีแม่ครับผม ไหนขอดาวหน่อยขอดาว
ไปติดพ่อ
อุ๊อุ๊อุ๊อุ้ยติดหนาเลย
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ พ่อแม่แอน แม่แอน
จ๋า
พ่อบอย
จ๋า
วันนี้หนูจะขึ้นเวทีไหมคะ
ใครจะขึ้นเวที
พลอยจ๋าเพชรจ๋า
ใครจะขึ้นเวทีกับแม่
น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋าใครชื่อพลอย ใครชื่อพลอยยกมือขึ้น รู้จักชื่อตัวเองยังเออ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  อืม อืม อืมผู้ใดมาลูกคือลิงว่ะไม่ได้คือลิงเด้อคืออุลังคุตังผู้เด้อ วันนี้เขามีพ่อมีแม่ครับ วันนี้เขามีพ่อมีแม่เลย
เดา
ดึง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  ย่าดีใจได้มาเที่ยวกทม ย่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น